600 เมตร เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเลยค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้เราพาทุกคนมาชมบรรยากาศภูเขาทุ่งหญ้านะคะทุกคนไฮไลท์ของจังหวัดระนองอำเภอเมืองจังหวัดระนองเลยค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังขับรถเข้ามาในบริเวณภูเขาหญ้านะคะตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเย็นแล้ว พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วค่ะทุกคนเราจะรีบถ่ายรูปทันไหมเนี่ยไปจอดรถกัน ทุกคนพระอาทิตย์อยู่นี่จะทันไหม เราจอดแถวนี้ก็ได้ไหมเนี่ยควรจะจอดตรงนี้แหละจอดตรงนี้แหละเอ้ยเห็นพระอาทิตย์เห็นพระอาทิตย์อะ เอ้ยทุกคนลงไปถ่ายรูปแล้ว ทุกคนทุกคนเร็วๆป๊าป๊ามาถ่ายรูปให้หน่อย ทุกคนทุกคนพระอาทิตย์จะไปแล้วทุกคน เห็นพระอาทิตย์ มาทันพระอาทิตย์ด้วย ที่นี่เป็นสถานที่พักผ่อนที่ดีมากๆนะคะของชาวระนองนะคะโชคดีมากเลยค่ะมาดูพระอาทิตย์ตกดินตรงภูเขา นี่ภูเขาล้อมนี่ล้อมไปนี่ นี่น้ำตกหงาวตอนเนี้ยน้ำไม่มี มันเลยไม่เห็นน้ำไหลแล้วเขาก็ปิดชั่วคราว ช่วงโควิดอะแต่ว่ามันมีน้ำเป็นเส้นเล็กๆอะมันคล้ายๆดอยชัวย่านะทุกคนนี่นะทุกคนบรรยากาศดีมากค่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปกับภูเขาก่อน มามีลงไปเก็บ พระอาทิตย์มาแทบไม่ทันแน่ทิ้งหมาไว้บนรถแล้วหมาก็สั่นทุกคนอุ้ย บอมีอาสั่น กลัว มามีกับป๊าป๊าจอดรถทิ้งมีอาลงไปถ่ายรูป มีอานั่งสั่นก็อยู่กลัวถูกทิ้ง เฮ้ยอะ โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้เราก็ ไปเก็บนี่ไปเก็บพระอาทิตย์มามันตกไปแล้วแหละแล้วข้างหลังเนี่ยมันก็เป็นภูเขาแล้วก็มีน้ำตกงาวหอองออาวงาวหงาวเฮ้ยเรียกผิด น้ำตกหงาวนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระนองนะคะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูภูเขาหญ้าอยู่ด้านหลังนู้นนะคะด้านหลังเดี๋ยวเราขับรถเราอ้อมไป บรรยากาศดีมากเลยทุกคนขอบอกต้องมาแล้วมันเป็นแลนด์มาร์คที่แบบ มันธรรมชาติมากนะธรรมชาติสร้างสรรค์นะแต่ละคนเขาก็จะมีมุม private นะทุกคนดูคนก็ไปจอดตรงนั้นจอดตรงนั้นแล้วก็มีปิกนิกนะทุกคนดูสิ เฮ้ยมันดีมากเลยอ่ะมันอยากมาเนี่ยเรามานอนที่นี่2 คืนอันนี้เป็นคืนที่2ของเรานะคะเราก็ รีบกลัวไม่ได้เก็บพระอาทิตย์นะคะทุกคนคันนู้นเนี่ยไปจอดต้นไม้ใต้ต้นไม้นู่นนะ แล้วก็มีเสียงสัตว์ป่าร้องแล้วนะคะพวกแมลงต่างๆนะคะทุกคนเดี๋ยวตรงนี้เรากำลังจะ มูฟไปตรงนู้นนะคะนี่ตรงนู้นอ่ะคนเยอะเพียบเพราะว่าอะไร มันเป็นภูเขา ตรงนู้นนะที่ถ่ายรูปสวยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันมันคล้ายๆต่างประเทศอ่ะมันเป็นเขาเป็นทัศนียภาพที่แปลกนะมันจะเป็นหญ้าเต็มภูเขาเลยเขาไม่ได้มาตัดอะไรทั้งสิ้นนะมันเป็นแบบนี้เองนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม หญ้าขึ้นเพียบเลยอะแล้วหลายหลายภูเขาซ้อนกันแล้วมันก็ดูดีมากเลยทุกคนแล้วมันก็มีคนขึ้นไปบนยอดเขาด้วยอะ
เห็นยอดเขาไหม
ทุกคนดูบรรยากาศ ที่เขามีที่อาหารด้วยนะ มีอาหารขายด้วยแล้วก็ข้างหลังนู้น ข้างหลังเป็นน้ำตกงาวน้ำตกงาวดูภูเขา มันอยู่ต่างประเทศไหม <laughs> ดูเขาเล่นว่าวกันอ่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นภูเขานี้นะอันนี้เหรอปะ
ซ้ายเนี่ย
เนี่ยเหรอ
อืม
โอ้ เดี๋ยวเราจะไปพิชิตภูเขาลูกนี้ อันนี้อ่ะ มันมีหมดสี่อันอ่ะ นี่เป็นทางเดินนะ นี่เลยจ้าเราจะไปภูเขาแล้ว มีคนด้วยอ่ะ
เขาดูพระอาทิตย์แล้วเขาลงมาละ
ใช่ พระอาทิตย์ตกไปแล้วนะคะทุกคนเรามาไม่ทันแต่ว่า ก็ได้เก็บบรรยากาศนิดนึง <laughs> เริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> ยังไม่ทันขึ้นเลย โลกนี้เหรอไม่เห็นมีทางขึ้นนะ
นั่นแหละลูกนั้นแหละ
อันนี้เราก็เดินขึ้นเขาอยู่นะนี่ แต่ว่าเดินนำหน้าไปแล้วนะคะทุกคนกับน้องมีอา กับน้องมีอานะคะ ก็จะมี นักท่องเที่ยวทยอยลงมาเนื่องจากว่าเขาไปดูพระอาทิตย์ตกดินแล้ว แล้วเขาก็ลงมาแต่เรา มาดูอะไรเหรอ เราขึ้นไปชมวิว เราขึ้นไปชมวิวค่ะตอนนี้ มันเหนื่อยจัง เนี่ยเราจะขึ้นลูกนี้นะ นี่ลูกนี้ลูกนี้ มันดูอย่างนี้เหมือนเตี้ยนะทุกคนมันไม่ได้เตี้ยนะเนี่ย มันสูงนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวเรา ไม่รู้สึกว่า
หลบ
เราต้องอดทน
หลบก็
ทุกคนมันไม่ชันหรอก มันไม่ชันเลยดูสิ เดินไม่ขึ้นเลย มันเป็นภูเขาที่ไม่เหมือนที่ ได้บ้างเลยนะ มันเป็นภูเขาที่ เดี๋ยวนะทุกคน โอ้ยมันสูงไหม เฮ้ยทุกคนเหงื่อแตก เฮ้ย โอ้ยสูงอยู่ทุกคนดูสิ น่าจะถึงยอดแล้วมั้ง ทุกคนมาแล้ว ตอนแรกบอกว่าหนาวใส่เสื้อกันหนาวมา ตอนนี้เหงื่อท่วมแหละ โอ้เราถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ ถึงแล้วค่ะ ทุกคนตรงนี้มันเป็นรูตรงกลาง อะ ตรงนี้มันเป็นรูตรงกลางคือแปลก แปลก นี่แปลกมาก ทุกคนตอนนี้ เราก็อยู่บนเขา ยอดเขา ภูเขาหญ้านะคะ ซึ่งมันมีหลายภูเขามากเลย1 2 3อันนี้อันที่3นะคะ วิวตรงนี้สวยเขาเอาไว้มองพระอาทิตย์ตกดินทางนี้ นี่วิวสวยพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วบ๊ายบาย ตกไปแล้วนะคะแล้วก็ภูเขาก็ล้อมรอบ นั่นคือเป็นหมอกใช่ไหม มันนั่นเป็นหมอกนะทุกคนนี่ บรรยากาศดีมากนี่อยู่ในตัวเมืองแล้วนะ อยู่ในอำเภอเมืองนะคะเนี่ย มีที่ให้เที่ยวสวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนแล้วก็จะ ขอปิดคลิปนี้นะคะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย เขาเดินเป็นวงกลม มีอาสวัสดี มีอาอยู่ที่ไหนเอ่ย มีอาอยู่บนยอดภูเขาหญ้านะคะอำเภอเมืองจังหวัดระนองค่ะ เราขึ้นมาพิชิตภูเขาได้นะคะ ทุกคนข้างบนนี้นะคะ บรรยากาศดีมากเลย มีอาก็ชอบมากลมเย็นนะคะ ทุกคน เนี่ยทุกคนดู เราอยู่บนภูเขาจริงๆนะนี่ นู่นสามารถมองเห็นวิว 360 องศาเลยนะคะ ที่มีไฟอยู่ตรงนั้นนะเขาขายของนะคะ เดี๋ยวเราลงไปแล้วเราจะไปซื้ออาหารแล้วนั่งทานที่นี่เลยเป็นอาหารเย็นนะคะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเข้าที่พักแล้วนะคะ ตอนนี้ฟ้ากำลังสวยอยู่เหมือนเดิมค่ะ ทุกคนเนี่ย สีก็สีส้มจริงๆอะสีมันสวยกว่านะของจริงอะทุกคน เนี่ยทุกคนลมมาแล้วดวงจันทร์สวยมากเลยทุกคนแล้วก็มันมี แบบว่า เมฆนะ ล้อมดวงจันทร์อยู่นะคะ ทุกคนระหว่างที่เราลงเขาเนี่ยมานะคะ เราก็ สวยมากแล้วลมมันพัดอะฝนจะตกหรือเปล่าไม่รู้ โอ้สวยจริง ๆนะคะอ้าวบังไปแล้วเดี๋ยวเราลงต่อนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะทุกคนถ้าเพื่อนๆแวะมาระนองนะคะ ก็สามารถมองเห็นภูเขาหญ้าได้อย่างชัดเจนนะคะ ก็แวะเข้ามาถ่ายรูปมาชมบรรยากาศกันนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้แพรรี่มีอา Channel ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ